ครับสวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังจ้า
เลยเลยไปกันค่ะ
เล่นขายร้านค้า ขายหยังร้านค้า
ไอ้ที่หิวเขาไอ้ที่ละเอาไม่ไม่แม่มามาหิวเขา
เอาละร้อนไหมล่ะ
ไม่ไม่แม่หิวเขา
นาง
เฮ้ยเดี๋ยวขอเฮ็ดให้
เขากับเขาเขาเขา
เล่นขายของหิวเขาว
เดี๋ยวเอารถออกก่อน
กุ้ง
ได้ไหม
โอ้ยหน้าแต่ดำลุงหยาไว้
เดี๋ยว
เพียงเหนียงก็อยู่หันเด้อ
ดินคือจังหลังก็ถือไทยเทียนนะบ้าเนี่ยครับ
อาหารครับใครจะขายอาหารครับ มีอาหารครับ
มีอาหารอะไรกินกันมั่งล่ะจ๊ะ
มีปลาแดกปลาแดกปอง
ว่า พี่ป้าแดกฟองขอป้าแดกฟองแม่
เดี๋ยวร้านท่านได้เปิด ไปก่อนไปนอนก่อนร้านท่านได้เปิด
ไม้กินหน่อยสิ
เห็นหน่อย
ร้านท่านได้เปิด
มาซื้อปลาเด็กบองเลย
อะไร คนไม่ได้ขาย คนเปิดร้านอยู่
เช้าแล้ว
เราตั้งตรงก็ตกดีๆไปเลย
บุสู
หาอะไรเขาอีกว่า
เฮ้ยร้านท่านได้เปิดมาทำไม
ติดใต้ปัน
หิวเขา
ไงกูฝ่าอยู่
และเป็นหิวหิวเขาหิวเขากับกุ้ง
บ่ตกทั้ง
เดี๋ยวขอเปิดร้านก่อนแป๊บนึง
บัดหน้ามีสีบัดนั้นเปียเขาปั้นอะไรเหรอปั้นเป็นหนึ่งคนหนาว
ไปบ้านดีกว่ารอบ้านดีกว่าไม่ใช่แม่บ้านดีกว่าแม่บ้านนี่เนี่ยไปบ้านก่อน
กูเปล่าวะเปล่าเนี่ย
ขอขอแม่นี่แม่ไปบ้านนี่แม่ไปบ้านแม่
อะไรเปิด
ไอคิวเฮ็ดหยังไอคิว
กำลังปิดบ้าน
ของคุณเดชนี่กันบ่มีว่านก็ต้องมีว่านนี่นี่นี่ปองเขาได้ห้องเนียงเขาที่เขาไปเร็ว
เฮ็ดหยัง
จานจานอยู่ไหนเด็ก
ไปฝังทอใส่ทอแล้วเขาจกเป็นรองน้อยๆเนาะ
ไหนล่ะปลาร้าปลาร้าเจะบองอาบน้ำหรือยัง
ไอ้ชุกก่อนไอ้ชุกก่อนมาดูขาหนูเห็นแหม่
อืม
ใช่มาดู
อย่าขายมันคิ้วอย่าไม่ต้องขายมัน มันบ่มีเงินละไหนเงินล่ะไหนเงินมึงอ่ะ
คิดว่าตรงขาหลวงพี่แน่
ฮะ
ขา
ถมขาพะนะถมขาให้น้องพิมพ์เนี่ยพะนะ
ผมเหมือน
มันจะบ่เป็นบ้าน มันไม่ได้ดินเหนียว
นางลงนางลงถมให้
ล้มขา
แม่มันจะบ่เป็นดินเหนียวได้แม่ มันจะบ่เป็นแบบ
กระซัง
มันมันจะบ่เป็นแบบนี้
อ่ะ
มันเป็นปลานมเป็นเป็นปลาทูเอาเป็นปลาทู
เอาดินโคเลยสู
เอาเป็นปลาทูแม่
อ้อมเลย
เหมือนผม
ร้านเปิดแล้วจ้า ใครจะมาซื้อจ้า
แล้วเวลาไปมาไปหา
ร้านเปิดแล้วเฮ้ย
น้อง
ไปเข้าค่ะ ทางข้างหน้าดิ
น้องพี่น้องพี่ก็เป็นเยี่ยมแบบเยี่ยมไอ้ชื่อไอ้ชื่อก็เป็นก็เป็นก็เป็นไอ้ไอ้ไอ้ยังอ่ะ
นี่ต่อย
ที่หลาเป็นลูกค้าอาจเป็นนกคนขายได้บ่
ไอคิวเป็นพ่อค้าน้องพิมพ์ก็เป็นลูกค้า
พี่ก็เป็นแม่
เป็นแม่ค้า
เป็นแม่ค่ะ
เต้ขายหยังน้องพิมพ์ขายหยัง
ขายลูกชิ้น
เฮ้ย
ใส่ลูกสิ้นน่ะ
ไปอีหลาเป็นลูกค้าไป
ขาย ตัวบ้านน้องพี่
ไอคิวอย่าไปพิงรถมึงเนี่ยเสียเดียติดขี้ดินเบิดนั่นขี้ดินพอไรบ่เอาออกอือหรือ
พี่เป็นลูกค้าไป
น้องพี่ก็เป็นแม่ค่ะ
อีหลาเป็นลูกค้า
พี่เป็นแม่ค่ะ
อีหลาเป็นลูกค้า
น้องพี่เป็นแม่ค่ะ
อีหลาเป็นลูกค้า
หนูเพิ่งกลับมาขายปีโป้
อืมเป็นลูกค้า
ปีปีโป้จ้าปีโป้
เป็นลูกค้า
ปีหนูเพิ่งกลับมา
ไอ้บอกให้เป็นลูกค้า
ให้บอกเป็นปีโป้
อีหลาจะเป็นลูกค้า
พี่เป็นปีแม่ค่ะขายลูกปีโป้ปีโป้
ไอจะขายปีโป้อยู่
พี่ขายปีโป้
เดี๋ยว
ลูกให้กัน
ไปร้องกระทะ
พี่ปูจ้าแม่แม่ลูกแม่พาเป็นลูกค้านะพี่
แม่ตั้งตอนนั้นไอ้สีท่านในพังน่ะ
อ้าลูก
เออ
อ้าพี่โป้มันกินได้มันกินดินชามันกินอะไร มันกินบ่
เปิดร้านครับเปิดร้าน
ไปตามน้ำพริกกับเป็นดูค่ะ
เปิดร้าน เปิดร้านครับ
ซื้อน้ำแข็งหน่อยจ้าสนวะน้องพีชซื้อน้ำแข็งหน่อยค่ะ
เอาเอาปีโป้หนูเอาปีโป้
อะไรก็
เอาปีโป้หนูเอาจะเอาปี
เอาปีโป้แหนเอาปีโป้แหน
หนูจะเอาปีโป้
ให้บอกพ่อถึง
หนูจะเอาปีโป้
ไปพี่โปที่ได้สั่งสิแล้ว
โอเคเอาเงินด้วย
เอาบ้า
เอาเงินมาเงินทอน
เออ เอาเงินทอนไปนะหูจักเงินทอนพร้อม
เอาไป
ขอบคุณค่ะนี่แม่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปกินเลยไปกินเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
เอาพี่โป้เนี่ยแม่ค่ะกาได้พี่โป้แม่
อืม
แม่ผ้า
ซื้อจักบาทนะซื้อจักบาท ซื้อปีโป้จักบาท
แม่ผ้าแม่ผ้ากายาปิโป้แม่
มามาง่า
เฮ้ยเอาปิโป้แม่บ้านยัง
เดี๋ยวแม่ภาพเอาน้ำแม่ภาพบักก่อนนะโอเค
เนี่ยเอาจิโป้เนี่ยหยัง
เอาก็เอาให้พี่คิวไง
ป้อนหนูหิวปิโป้
เดี๋ยวไอ้
หนูหิวปีโป้หนูก็ซื้อกับพี่คิวดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่ง
พี่กับ มีชื่อก็เป็นน้องค่ะน้องพี่ก็เป็นแม่
บอไอเป็นแม่ค้า
พี่ก็เป็นแม่ค่ะ
บอ
พี่ก็เป็นน้องค่ะ
บอ
ลาจ้าลาจ้า
บ่ซื้อ
คิวมานั่งน้ำหนองเลยคิว
ลาจ้า
อีหลาต้อง
มานั่งน้ำหนองก่อน
หาอาหารก่อนอีหยังอ่ะ
ลาจ้า
ไป
กูนี่ไอ้ชื่อหนูพี่ก่อนชิว
ผมบอกไปได้ซื้อปีโป้งให้อีหลา
บ้านหนูไม่อยากฉีดหนูไม่อยากขายนั่นคู่นี้
โอ้เดี๋ยวไอขายเอง
คู่นี้ค่ะ
อ้าว คลิปนี้
แล้วก็ก็
จบแค่นี้นะจ๊ะ
แล้วก็เอาคู่นี้แหม
อ้าว กดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
แล้วก็เดี๋ยวคู่นี้แหม
จ้าจ้าเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็วไอ้คิวเร็วๆ
ก็เลยก็แช่
กดไลค์กดแชร์ครับ